สวัสดีค่ะ วันนี้เราเราจะมาเขียนหน้าต่อไปกันแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ที่
เป็นเขียนรวมคำนะคะ มีตัวอะไรบ้างคะลูก
มีเอิ่ม
พออะไร
พอพอพานค่ะ
แล้ว
แล้วก็มี
สระ
สระอาค่ะ แล้วก็มีนอหนูค่ะ
โอเค อ่านว่าอะไร
อ่านว่า
อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าพอพานค่ะ
อ่านว่าอะไร อ่านว่าพาน โอเค เขียนสิคะ เริ่มเขียนเลยค่ะ เขียน
เขียนหัวก่อน
ตรงหัวก่อน
แล้วก็เขียน
นั่งตรงๆสิคะจะเอียงกับตัวหนังสือทำไมล่ะลูก
ตรงตรง
นั่งตรงๆ มันจะแค้งเขียนดิ อืม พอพาน ทำได้ดีมากค่ะ ทำได้ดีมาก อ่ะ
โอเค
สระอา
แล้วก็สระอาสระอาเขียนง่ายนะคะ
เขียนง่ายนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ นอหนูวนที่หัวก่อนนะจ๊ะลูก เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ โอเค โอเค สุดยอดค่ะ อ่านว่า พาน พออานอพาน
พออาโนพานค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ สระอา พออา นอ นอพาน โอ้ สุดยอดค่ะ น้ำเปล่าเก่งมากค่ะ น้ำเปล่าเข้าใจแล้ว ว่ามันต้องเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วก็ไปหยุดที่ตรงไหน โอเค เก่งมากค่ะ